ขอยกให้ร้านนี้คือเบอร์หนึ่งในใจกับบุฟเฟ่ต์กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา และยังรวบรวมซีฟู้ดสดๆมากกว่า ยี่สิบ อย่าง อย่างกุ้งสดๆเนี่ยสามารถจับกันได้ข้างโต๊ะเลย ไฮไลท์ที่ยังไม่มีที่ไหนและทำให้เราตื่นตาตื่นใจก็กุ้งสไลเดอร์ และยังมีอาหารไทยอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นและ western รวมไปถึงทุเรียนที่สามารถสั่งกันได้ไม่อั้น วันนี้จะพาทุกคนมากินบุฟเฟ่ต์กับร้านที่เรียกได้ว่าใจถึงสุดๆกับโคตรทะเลสาขา RCA ขอการันตีได้เลยว่าซีฟู้ดของเขาเนี่ยสดจริงไม่สดเนี่ยเขาไม่มีมาเสิร์ฟ ราคาบุฟเฟ่ต์ของเขามี สอง ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกแต่วันนี้เราจะพาทุกคนมากินในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกบวกไม่รอช้าขอพาไปดูลายอาหารที่มีให้เราเลือกแบบละลานตา กุ้งสดสดๆปูเป็นๆว่ายน้ำอยู่นี่เราสามารถตักกันได้เลย หรือจะเป็นแบบน็อกน้ำแข็งแล้วเขาก็มีให้ เรียกได้ว่ามีกุ้งปูหมึกหอยเนี่ยครบเลย ใส่ลงไปในหม้อนึ่งกันได้แบบเต็มที่ ปูม้าสดๆกินคู่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดหรือจะเป็นปูหิมะเนื้อนุ่มๆ กินไปพร้อมมันปูจะมีรสชาติความเค็มมันนัวๆปูทะเลกล้ามโตนึ่งมาตัวใหญ่ๆ ความอร่อยที่ไม่แพ้กัน กุ้งเผาหอมๆไซส์กำลังกินนี่ก็มี กุ้งเนื้อเด้งมันเยิ้มๆกินคู่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้านหมึกสดๆเนื้อกรอบๆหวานฉ่ำๆนี่ก็มา หอยนี่มีหลากหลายชนิดทั้งหอยแครงหอยหวานหอยนางรมรับประกันได้เลยว่าความสดของเขาเนี่ยทำให้เราฟินได้ทุกคำซาซิมินี่ก็แลกกันออเดอร์ต่อออเดอร์ มีทั้งแซลมอนทูน่าฮามาจิกุ้งหวานปลาเก๋าซาซิมิของเขานี่ก็มีเสิร์ฟมาให้แบบอลังการ เป็ดย่างเขานี่ก็เล่นใหญ่หนังบางกรอบเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำหรือจะเป็นพาสต้ากุ้งมังกรมีความ creamy ปูนิ่มผัดผงกะหรี่รสชาติเข้มข้นนี่ก็ดี ทะเลดองอย่างกุ้งปูแซลมอนนี่ก็มีให้ลิ้มลอง ปูอบวุ้นเส้นของที่ร้านนี่รสชาติก็เอาเรื่องไข่ปูที่ได้มาเนี่ยแน่นแบบเต็มกระดอง ยังมีโซนสตรีทฟู้ดอาหารไทยที่ผัดกันไฟท่วมๆและที่พูดมาทั้งหมดนี่แค่เมนูส่วนหนึ่งเขายังมีเมนูอื่นๆ ให้เราเลือกแบบหลากหลายมากๆเลย และที่สำคัญที่โคตรทะเลเนี่ยเขาเติมของกันตลอดเวลา ปิดท้ายด้วยใครที่เป็นสาวกทุเรียนเนี่ยต้องถูกใจเขาขนทุเรียนมาปอกกันสดๆให้กินกันได้แบบจุใจบอกได้เลยว่าแค่ทุเรียนเนี่ยก็คุ้มมากๆแล้ว ขนมหวานอย่างขนมไทยขนมเค้กและไอติม soft serve เป็นการปิดมื้อที่สมบูรณ์แบบสำหรับใครที่อยากมากินบุฟเฟ่ที่วัตถุดิบสดใหม่และราคาสบายกระเป๋าแบบไม่จำกัดเวลาแบบนี้ก็แวะกันมาได้กับร้านโคตรทะเลซีฟู้ดสาขา RCA ที่เปิดทุกวันตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึงตีห้าเหมาะสำหรับสายกินดึกมาอร่อยกันได้ทั้ง สาม โซนชั้น หนึ่ง ชั้น สอง และโซนห้องแอร์รับประกันได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งร้านบุฟเฟ่ที่ถูกใจทุกคนแน่นอน แล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว bye